สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซเล็กและตอนนี้เราอยู่กันในเกม Rune Slayer กันอีกครั้งนะน้องๆ ซึ่งวันนี้พี่มาสอนวิธีการไปโลก 2 หรือว่า Tundra นั่นเอง ถึงแม้มันจะ late ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะพี่เพิ่งฟาร์มเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก จุดตรงนี้นะเป็นเมือง 2 หรือป่าเอลนะครับ ก็นี่เป็นจุดที่ทุกคนต้องผ่านนะครับ ก็จะเป็นจุดที่มันจะมีปูเกิด ก็มีบาสิกเกิดตรงนี้นะให้เราวิ่งตรงไปนะ เพื่อที่เราจำเป็นจะต้องไปในส่วนของหมู่บ้านทะเลก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งตรงไปเลยตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีรูตรงนี้ให้เป็น เชือกปีนขึ้นนะ ถ้าพี่จะไม่ผิดในอัปเดตเก่าเนี่ยมันจะเป็นตรงที่ rune golem เกิดมั้งไม่ชัวร์นะพี่อาจจะ แซมมั่วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ตรงนี้กัน พอมาตรงนี้นะครับเนี่ยโดดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของหมู่บ้านทะเลละ นะแต่ว่าที่ของพี่เป็นสีเขียวมันบั๊กอะไรไม่รู้อะ Rune Slayer bug ก็แบบนี้นะครับ ก็ เราก็ มาตรงนี้นะครับ ซึ่ง ใน patch เนี้ยมันจะมีสัตว์ใหม่ที่เราสามารถ tame ได้นะครับ จะเป็นฉลามนะทำให้เราแบบว่าเคลื่อนที่ได้ง่ายนะ ซึ่งการ tame ฉลามเนี่ยเราต้องใช้เนื้อตัวนี้นะครับไอ้กบเนี่ยมันจะชื่อ mutant something สักอย่างนะครับ ซึ่ง การจะรับ quest ในส่วนของ quest ไป Tundra ได้เนี่ยเราต้องมีอย่างน้อยเลเวล43 นะครับ ถึงจะรับได้นะ ก็นี่จะเป็น ปลาฉลามของพี่นะ แต่ว่า มันจะใช้การไม่ได้ถ้าเกิดเราเสกบนบกนะมันจะแบบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นquest tame ฉลามนะครับมันเราจะขี่ได้ก็ต่อเมื่อเราแบบว่าทำ quest ตรงนี้เสร็จนะครับ ก็รับ quest นี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปทำการ tame ฉลามนะครับ อันนี้เลยโอ้ กูฉุนแล้ววะอ๋อโอเค นี่นะครับอย่างนี้ขี่เราจะแบบว่าเร็วมากนะ เราเดินทางไปแบบว่าทางตรงนะ แล้วมีเกาะด้านซ้ายนะ เห็นเกาะด้านซ้ายไหมครับ ก็ เดินไปตรงนั้นเลยนะครับ นี่เดินไปตรงนั้นนะว่ายไปตรงนั้นใช่มันค่อนข้างใกล้นะ แล้วก็เกาะเนี้ย มันจะมีพวก แร่ใหม่นะ แร่ซิงค์ นะครับ ซึ่งส่วนฉลามเนี่ยมันก็ spawn ตามปกตินะ แบบเราว่ายน้ำไปเดี๋ยวมันก็ spawn แล้วมันมีฉลามหัวค้อนกับฉลามปกติที่พี่ขี่เหมือนหัวค้อนจะ tame ไม่ได้มั้ง tame ได้เฉพาะฉลามปกติ นะครับ อันนี้ไม่รู้นะพี่สวยก็ได้ นะพอมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วขึ้นมานะครับขึ้นมาตรงเกาะ แล้วก็ วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ พอวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมี NPC ตัวนี้นะน้องๆนะแล้วก็กดคุยกับมันรับ quest ปุ๊บมันจะมี quest ทั้งหมด3ส่วนนะ quest แรกเนี่ยมันให้เราเนี่ยตีในส่วนของบอสปาวานนะซึ่งบอสปาวานเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะหายมันจะ respawn ถ้าเกิดเราไม่ตีมัน15นาทีมั้งเดี๋ยวพี่พาไปดูจุด spawn มันนะมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย อยู่ใกล้ๆในส่วนของ ประตูไปโลก2เลยนะ นี่แหละมันจะ spawn แถวนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม มัน spawn น่าจะทุกๆ1ชั่วโมง แบบเวลาชีวิตจริงนะตัวนี้เลย ครับซึ่งบอสก็ไม่ได้โหดมากนะแต่ถ้าตีคนเดียวเนี่ยก็ โหดอยู่นะครับก็แล้วทำการตีมันให้เรียบร้อยนะแล้วก็ ว่ายน้ำเนี่ยไอ้ที่ว่ายน้ำเหี้ยเลย <laughs> ก็ทำการกลับไปส่ง quest ที่ NPC ตัวเดิมนะครับ นะครับพอเรามาถึงเนี่ยเราก็วิ่งไปซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าทำไมพี่ถึง <laughs> มาพูดตรงนี้ไม่พูดตอนมาถึง NPC หรอ ก็ เนี่ยนะ พอมาถึงใช่ไหมพอเสร็จตีบอสวานเสร็จเรียบร้อยก็เอามาส่งนะครับกับ NPC ตัวนี้เหมือนเดิมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราไปหาวัตถุดิบที่ เคี่ยโคตรเยอะอยู่นะ อย่างละ3อันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะบอกมอนที่มัน drop นะครับซึ่ง พี่ซึ่งเยอะอย่างวะก็เป็นมอน2ตัวแรกนะครับก็จะหาได้ตามทะเลเลยนะ ก็คือในส่วนของ ฉลาม นะครับฉลามแบบนี้นะครับแล้วก็ฉลามหัวค้อนนะ ซึ่งมันมี2สีนะครับมันให้หาเกล็ดฉลามนะครับแล้วก็ฟันฉลาม นะซึ่งก็ ฉลามปกติกับฉลามหัวค้อนเนี่ยมันจะแยกเกล็ดต่างกันนะแล้วก็ว่ายน้ำอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ รอให้มันเกิดเรื่องอย่างนั้นแล้วก็ตีจนมัน drop นะส่วนอันที่2มันจะให้หาหมึกซึ่งเหมือนจะมี mini boss อยู่ตรงนู้นนะถ้าพี่จะไม่ผิดนะครับแต่พี่ไม่เคยไปนะเพราะว่าพี่จะมาสอนวิธีการหาง่ายๆนะครับเพราะว่าพี่คิดว่าหลายคนอาจจะ ยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคือ เรา ว่ายน้ำกลับไปเลย นะครับอันนี้จะเป็นฉลามปกตินะฉลามหัวค้อนจะเป็นสีเหลืองบนหัวนะครับแล้วก็เป็นหัวค้อนแหละ <laughs> ก็ให้เราว่ายไปในส่วนของ ทะเลไม่ใช่ทะเลเมืองทะเลนะครับตอนแรกเลยนะ ซึ่งพอเรากลับมานะครับ สุดหล่อจะเห็น แก๊งตรงนี้นะครับ ใน NPC ตรงนี้นะครับ เห็น NPC ที่ตกปลาไหมครับตัวนี้มันจะขายนะก็เราใช้ประมาณ1 โก 20 silver นะครับก็คืออันเนี้ยอย่างละ3อันนะ Squid Mantle แล้วก็ Squid Tentacle นะครับอย่างละ3อัน ดีกว่าไปเสียเวลาตีอยู่นะครับก็ กดแลกขายแป๊บเดียวก็น่าจะได้มาแล้วนะ แล้วก็ตัวที่3นะครับเอ้ยตัวที่4สิก็จะเป็นในส่วนของกุ้ง lobster นะครับ กุ้งตัวนี้เลยนะแล้วก็ตีให้ของ drop นะครับ ซึ่งพอเราตีของ drop อะไรเสร็จแล้วก็ไปส่งที่ NPC ตัวเดิมนะครับและเนี่ยเป็น quest ที่ ยากที่สุดละ แต่พี่ ไม่น่า พี่ไม่น่าจะ ตัดไปนะครับเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะหนูๆเพราะว่า quest ต่อไปที่มันให้เราทำ คือการ ตีบอสโลกทั้งหมด ทุกตัวนะอย่างละหนึ่ง Mother Spider เทียน ไอหมีแล้วก็ rune เหมือน rune golem ไม่ต้องตีนะครับแล้วก็ในส่วนของ slime Goblin King แล้วก็ Witch King นะ เอ้ยมันชื่อ Rich King หรือเปล่าชื่อ Rich เฉยๆไม่รู้ ก็ มีทั้งบอสที่แบบเกิด spawn แบบไม่ได้แบบว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็บอส ที่แบบสุ่ม1เซิร์ฟต่อ1ตัวอะไรพวกนั้น เราก็ตีทั้งหมดนะครับ เซิร์ฟเวอร์ hop หาก็ได้หรือว่าจะมาใน Discord ของเกมก็ได้เขาก็มีคนโพสต์หาเซิร์ฟอะไรพวกนี้อยู่ แล้วก็จอยเซิร์ฟพวกเขาไปนะครับแล้วก็ทำ damage แล้วก็ให้มันได้ก็พอนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปส่งนะ ก็พอส่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของพวกใบ craft มานะครับแล้วก็มันจะมี rune fragment นะซึ่งเราก็กดเรียนใบ craft ก่อนเหมือนเราเรียนสูตรอาหารอะไรพวกนี้กดเรียนปุ๊บ แล้วก็เอา rune fragment เนี่ยไป craft ได้เลยมันก็เป็น key แล้วก็มันก็ให้ อันเนี้ย ของเรานะครับให้กุญแจของเราเนี่ยทุกสล็อตเลยนะน้องๆพอเราได้กุญแจแล้วเนี่ยเราก็ไป ตรงประตูเลยนะประตูน้ำ นะที่แบบว่า เราไปตีบอสปาวานนั่นแหละแล้วก็ไปกด E ที่ประตูนะครับแล้วก็วาร์ปเข้าได้เลยนะน้องๆก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมbghxst AK บะหมี่ต้องขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ